คุณผู้ชมคะช่วง #CookingClass วันนี้ค่ะเรามีขนมมาแนะนำนะคะต้องเรียกว่าเป็นขนมที่ทุกคนชอบทานแล้วก็จริงๆทำง่ายมากนะนั่นก็คือบานอฟฟี่ค่ะส่วนผสมมีไม่เยอะแต่วันนี้ที่เราจะมาสอนทำก็คือการสอนทำซอสคาราเมลนะคะ คอยคนไว้นิดนึงนะคะ มันจะไหม้ ก็อย่างที่เห็นมันก็ค่อยๆเริ่มละลายนะคะ อย่ารอจนสีมันเข้มมากนะคะ จะบีบมะนาวลงไปนิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลมันกลับมาเป็นเกล็ด เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟอีกนิดนึง ใส่วิปปิ้งครีมลงไปมั่นใจว่า คนอยู่ตลอดเวลานะคะ เสร็จเรียบร้อยฮะ บานอฟฟี่พาย salted caramel ค่ะ